ค่ะสำหรับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า นี้นะคะ จะเป็นการหาผลคูณของจำนวนนับที่คูณกันกับเศษส่วนนั่นเองนะคะ วิธีการคิดเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ มาเริ่มกันที่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า นักเรียนเปิดไปพร้อมกันเลยนะ นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ อ่าเริ่มกันเลยข้อที่หนึ่งนะคะจำนวนนับที่กำหนดให้ก็คือหกนะคะ เศษส่วนก็คือสองส่วนเจ็ด หกเนี่ยถ้าเทียบแล้วมันหมายความว่าหกมันส่วนด้วยหนึ่งอยู่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าการส่วนหนึ่งแบบนี้เขาไม่นิยมเขียนนะคะ แล้วก็เราจะเรียกมันว่าจำนวนนับไม่เรียกว่าเป็นเศษส่วนนะ เพราะว่ามันส่วนด้วยหนึ่งนั่นเอง นะคะอ่ะวิธีการ จำนวนนับนะคะ ถ้ามันส่วนด้วยหนึ่งถ้าเราเขียนแปลงมันจะได้แบบนี้ค่ะหกส่วนหนึ่งคูณด้วยสองส่วนเจ็ดการคูณเศษส่วนนะคะ ให้นักเรียนคูณกันให้ตรงกับแถวที่เขียนเลยนะ เช่นตัวเศษก็คือคูณตัวเศษตามลูกศรนะคะ ตัวส่วนก็คือคูณตัวส่วนแบบนี้ ก็จะได้ว่าหกคูณสองเป็นสิบสองนะคะเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด คำตอบคือสิบสองส่วนเจ็ดแต่ว่าเรายังไม่สามารถตอบเป็นสุทธิได้ นั่นเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในรูปของเศษเกินนั่นเอง จะต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อนนั่นเองนะคะหรือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเอง เอาวิธีการทำก็คือเอาสิบสองตั้ง เอาเจ็ดไปหารนะคะเจ็ดอะไรได้สิบสองไม่มี เอาที่น้อยกว่าและใกล้เคียง เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดนะคะสิบสองลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ สิบสองลบเจ็ดเหลือห้าดังนั้นจะได้คำตอบของข้อนี้คือ เท่ากับจำนวนเต็มหนึ่ง เศษห้านะคะ ส่วนด้วยเจ็ด นี่คือคำตอบที่ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แล้วก็ทำให้อยู่ในรูปของ เศษจำนวนคละเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็เขียนได้เลยตอบตอบ จำนวนเต็มหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เราทดไว้เมื่อกี้ก็ลบออกก็ได้นะนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองเอาตัวเศษตั้งก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ แล้วก็เขียนเหมือนเดิมเลยสามส่วนแปดคูณด้วยสามส่วนหนึ่งจำนวนนับจะมีค่าเท่ากับส่วนหนึ่งเสมอ นะคะ วิธีการคูณ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้เป็นสามคูณสามเป็นเก้า แปดคูณหนึ่งเป็นแปดนะคะ ได้เก้าส่วนแปดอยู่ในรูปของเศษเกิน แล้วก็ตัดทอนไม่ได้ด้วย ดังนั้นทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ เก้าตั้งเอาแปดไปหารแปด หนึ่ง แปดลบกันเหลือเศษหนึ่งจะได้เป็นจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วน แปดนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ จำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ชัดเจนหน่อยเดี๋ยวนักเรียนจะไปเขียนเป็นเลขสิบแปดนะคะจำนวนเต็มจะต้องเขียนกึ่งกลางระหว่างตัวเศษและตัวส่วนแบบนี้ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับการคูณเศษส่วนค่อนข้างง่ายกว่าการบวกด้วยซ้ำนะ ต่อไปไปดูข้อสามค่ะ เศษห้าส่วนแปดคูณสิบ เศษห้าส่วนแปดคูณด้วยสิบส่วนหนึ่งนะคะ ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ แปดคูณหนึ่งเป็นแปดนะคะ แบบนี้นักเรียนเราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ได้นะ โดยใช้สูตรคูณแม่ สองมาตัดทอนนะคะ เริ่มจากแม่ที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ เป็นเลขคู่ ห้าสิบ เป็นเลขคู่ แปด เป็นเลขคู่ ดังนั้นใช้สองตัดทอนได้ สองอะไรได้แปด สองคูณสี่เป็นแปด สองอะไรได้ห้า เอาน้อยกว่าและใกล้เคียง สองคูณสองเป็นสี่ ห้าลบกับสี่เมื่อกี้เหลือเศษหนึ่ง อันนี้คือการทำลัดเลยนะคะ ต่อไปสองคูณอะไรได้สิบ สองคูณห้าเป็นสิบ นั่นหมายความว่าห้าสิบหารสองได้ยี่สิบห้า ได้เป็นยี่สิบห้าส่วนสี่แบบนี้ ต่อไปทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละค่ะ ยี่สิบห้า ตั้งเอาสี่ไปหาร สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ เหลือเศษหนึ่ง ก็จะได้เป็นจำนวนเต็มหกเศษหนึ่งส่วนสี่ นะคะ แบบนี้ ตอบ จำนวนเต็มหกเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ อ่ะ ขอแก้ไขนิดหน่อย เดี๋ยวนักเรียนจะมองเป็นเลขหกสิบเอ็ดนะคะ จำนวนเต็มหกเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ อ่า ถ้ายังมีใครงงกับการตัดทอนตรงนี้ไหม คิดง่ายๆเหมือนเราเอาสองไปหารนะคะ ห้าสิบหารสองเหลือยี่สิบห้า แปดหารสองเหลือสี่นั่นเอง เป็นการเอาจำนวนนับเข้าไปหารเพื่อให้ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ยี่สิบส่วนสามสิบห้าคูณด้วยสิบห้า ยี่สิบส่วนสามสิบห้าคูณด้วยสิบห้าเท่ากับสิบห้าส่วนด้วยหนึ่งนั่นเอง นะคะ ต่อไปคุณครูจะใช้วิธีการตัดทอนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่คูณกันเลย เพราะอะไร เพราะว่าตัวเลขมันสามารถตัดทอนกันได้อย่างชัดเจน แล้วก็ตัวเลขมันเยอะนะคะ ถ้านักเรียนคูณก่อนแล้วไปตัดทอนทีหลังเนี่ยมันจะยากกว่าเดิมนะ วิธีการตัดทอนเราใช้จำนวนนับเข้าไปหาร นะคะ โดยการตัดทอนระหว่างตัวเศษกับตัวส่วน ตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ หรือจะเป็น ตัวเศษฝั่งทางนี้นะคะ ตัวเศษสิบห้ากับตัวส่วนสามสิบห้านี้ก็ได้ สามารถตัดเฉียงได้ อีกรอบนะคะ การตัดทอนตัดเฉียงแบบนี้ได้ ตัดเศษส่วนโดยตรงได้ แต่ไม่ตัดไม่สามารถตัดทอนตัวส่วนกับตัวส่วน หรือตัวเศษกับตัวเศษได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองฝึกไปพร้อมกันนะคะ ยี่สิบ สิบห้า สามสิบห้า คุณครูใช้สูตรคูณแม่ห้านะคะ เพราะว่าลงท้ายด้วยเลขห้ากับเลขศูนย์นะ อ่ะ เริ่มเลยห้าอะไรได้สามสิบห้า ห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้า ห้าอะไรได้ยี่สิบ ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ นะคะ ถ้าเมื่อกี้เราเอาห้าตัดทอนส่วนตัวนี้แล้วเราจะเอาห้าตัดทอนไปกับสิบห้านี้ไม่ได้มันจะต้องจับเป็นคู่เท่านั้นนะคะดังนั้นเหลือสี่กับเจ็ดแล้วก็เหลือสิบห้า จะได้เป็นสี่คูณสิบห้าค่ะ เขียนใหม่จะเหลือเป็นสี่คูณสิบห้าส่วนด้วย เจ็ดคูณด้วยหนึ่งแบบนี้นะคะ ต่อไปสี่คูณสิบห้าเป็นเท่าไหร่ สี่คูณสิบห้าถือสิบห้าคูณสี่ค่าเท่ากันนะห้า สี่ ยี่สิบ ศูนย์ทดสอง สี่ หนึ่งเป็นสี่เป็นศูนย์ทดสองเป็นหกนะคะได้คำตอบคือหกสิบส่วนด้วยเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด แบบนี้ไม่สามารถตัดทอนได้แล้วนะคะเราจึงทำเป็นจำนวนคละได้เลย ทำเป็นจำนวนคละนักเรียนก็เอาหกสิบตั้ง เจ็ดไปหาร นะคะเจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสามมันเกินแล้วเนาะเจ็ด แปด ห้าสิบหกลบกันเหลือเศษสี่จึงได้เป็นจำนวนเต็มแปดเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะข้อนี้จึงตอบได้ว่า จำนวนเต็มแปดเศษสี่ส่วน เจ็ดนั่นเองค่ะ จบกันไปกับข้อสี่นะคะต่อไปไปดูข้อห้าบ้าง ข้อห้า จำนวนนับเจ็ดคูณด้วยสิบหกส่วนยี่สิบเอ็ดทีนี้คุณครูจะบอกอีกเทคนิคหนึ่งนะคะเราไม่ต้องเขียนว่าเป็นเจ็ดส่วนหนึ่งแล้วเราสามารถเขียนเจ็ดคูณสิบหกทั้งหมดส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดแบบนี้ได้เลย เพราะว่าการที่เราเขียนแบบเดิมนะคะห้าส่วนแปดคูณสิบส่วนหนึ่งเขียนแยกแบบนี้ผลลัพธ์มันเท่ากันกับการเขียนรวมนะคะอย่างก้อนนี้ถ้าเราเขียนรวมก็จะได้เป็น ห้าคูณสิบทั้งหมดส่วนด้วยแปด เหมือนกันค่ะวิธีคิดเหมือนกันเลยดังนั้น สำหรับในข้อห้าคุณครูจะพาคิดแบบให้มันเร็วขึ้นนะคะเจ็ดส่วนสิบหก เจ็ดคูณสิบหกส่วนด้วยทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัดทอน โดยใช้สูตรคูณแม่เจ็ดค่ะ เพราะเราเจอเลขที่มันสามารถตัดทอนได้ก็คือเลขเจ็ดกับเลขยี่สิบเอ็ดนั่นเองอ่ะสูตรคูณแม่เจ็ดมาเจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สองเป็นสิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณอะไรได้เจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด นะคะแบบนี้ จะเหลือเป็นหนึ่งคูณสิบหกก็ได้สิบหกนี่ค่ะหนึ่งคูณสิบหกได้สิบหก สามเหลือส่วนสามนะคะสิบหกส่วนสาม สามคูณอะไรได้สิบหก สามคูณหนึ่งเป็นสาม สาม สอง แปด สาม สามเป็นเก้า สาม สี่เป็นสิบสอง สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม หกเป็นสิบแปด ไม่มีนะคะสาม ห้าเป็นสิบห้า สิบหกลบสิบห้าเหลือเศษหนึ่ง อ่ะ ทำให้เป็น จำนวนคละนะคะแบบนี้ สาม ห้าเป็นสิบห้าเหลือเศษหนึ่งนะคะจะได้เป็น จำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วน สามข้อนี้จึงตอบ จำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายของหน้า ยี่สิบสาม วันนี้นะคะ สิบแปดคูณสิบสามส่วนยี่สิบสี่ เราก็เขียนลัดเลยเป็น สิบแปดคูณสิบสาม ทั้งหมดส่วนด้วย ยี่สิบสี่ เราไม่ต้องไปเขียนส่วนหนึ่งแล้วนะ ทีนี้ตัดทอนค่ะ เราเจอเลขอะไรที่เป็นเลขคู่ ก็คือ สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ ดังนั้นใช้ตัวที่ง่ายที่สุดก็คือ แม่สอง นะคะ อาจจะมีแม่อื่นที่สามารถตัดทอนได้แต่ครู ฝึกให้ใช้จากสูตรคูณแม่น้อยๆไปก่อนเนาะ เพราะมันง่ายนะคะ เอาสูตรคูณแม่สอง สองคูณอะไรได้สอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณอะไรได้สี่ สองคูณสองเป็นสี่ นั่นหมายความว่า สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่นั่นเอง ต่อไป สองคูณอะไรได้สิบแปด สองเก้าเป็นสิบแปดนะคะ เขียนใหม่ได้เป็นเก้าคูณสิบสามส่วนด้วยสิบสอง ยังตัดทอนได้อีกหรือไม่ ยังสามารถตัดทอนได้อีกนะคะ เพราะว่าเก้ากับสิบสองเอาสูตรคูณแม่สามมาตัดทอนได้ สามคูณอะไรได้สิบสอง สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามเป็นเก้า ดังนั้น จะเหลือเป็นสามคูณสิบสามค่ะ สี่ ทั้งหมดหารด้วยสี่ แบบนี้นะคะ นี่คือตัวเลขสุดท้ายหลังจากที่เราตัดทอนมาตั้งแต่ต้นนะ ดังนั้น มันตัดทอนต่อ ไม่ได้แล้วเราก็คูณกันเลย สิบสามคูณสามเป็นเท่าไหร่ สามคูณสามเป็น เก้า สามคูณหนึ่งเป็นสาม ข้างบนได้สามสิบเก้านะคะ ข้างล่างคือสี่ เหมือนเดิม จากนั้นทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละนะคะ สามสิบเก้าตั้งเอาสี่ไปหาร สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหก ลบกันเหลือเศษ สาม นะคะ จึงได้เป็นจำนวนเต็ม เก้า เศษ สาม ส่วน สี่ แบบนี้ อันนี้ที่เราทดก็ลบออกไปเลยนะคะ ข้อนี้จึงตอบ จำนวนเต็ม เก้า เศษ สาม ส่วน สี่ ค่ะ นะคะสำหรับหน้า ยี่สิบสาม คุณครูก็ฝึกสอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียน จดคำตอบนะคะ ที่เราฝึกคิดไปเมื่อกี้ลงไปในแบบฝึกหัด แล้วก็ถ่ายรูปในหน้า ยี่สิบสาม นี้ส่งคุณครูด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้วันนี้ไม่มีการบ้านนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ